ค่ะท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะปรึกษาปัญหากฎหมายที่เบอร์ 023383837-9 นะคะมาปรึกษาอาจารย์สมบัติวงศ์กำแหงกันนะคะ ตอนนี้มีสายจากทางบ้านมาแล้วนะคะคุณหน่องค่ะปรึกษาเรื่องของที่ดินนะคะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะรบกวนสอบถามนิดนึงพอดีไปซื้อที่ดินไว้ในเขตมันเป็นของที่ป่าไม้อะนะคะแต่ว่าไปซื้อกับแฟน8-9
ค่ะ ค่ะ
ปีแล้วอะค่ะแล้วทีนี้แฟนเสียชีวิตไปเมื่อปี ลูกสาวก็เลยมาขอกรรมสิทธิ์ก็คือขอ ผู้ครอบครองที่ดินแต่เพียงผู้เดียวพอดีเราก็เลย
อืม
ยอมอะค่ะแล้วก็เลยไปลงบันทึกประจำวันว่าถ้าขายก็จะแบ่งให้คนละครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
หลังตอนนั้นนะคะที่บอกขายในปี47แต่ว่าหลังจากไม่ได้ขายแต่ว่าเมื่อตอนต้นเดือนเนี้ยค่ะ ทางลูกสาวของแฟนที่เสียชีวิตไปเนี่ย จะมาบอกขายแต่ว่า เขาจะไม่ยอมในส่วนที่เพราะว่าที่ดินเนี้ยมีสองแปลงเราก็เลยยกให้แปลงที่สองเพราะแปลงแรกเนี่ยมันเป็นบ้านที่เราเพิ่งปลูกตั้งแต่ตอนเราเพิ่งมาซื้ออะค่ะแล้วก็คือเราอยู่
ค่ะ
อาศัยแต่ว่าเขาจะไม่เอาเขาก็จะดันให้เราไปอยู่แปลงสอง
อืม
ซึ่งเขาก็ไม่ได้มาทำกินไม่เคยมาเกี่ยวทั้งสิ้นตั้งแต่เริ่มซื้อหรือว่าตั้งแต่พ่อกับแม่เขาเลิกกัน
ค่ะ อืมอืม
แล้วคุณคนที่เสียชีวิตก็คือมาแต่งงานกับหน่องอะค่ะ แต่ไม่ได้จดทะเบียนกันเท่านั้นเอง
อืม ค่ะอืม
อือฮึเขา จะมาขับไล่เหมือนกับว่าจะให้เราออกจากที่ตรงเนี้ยแล้วให้เราไปอยู่ที่ตรงอื่นแทน เราก็เลยว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าเราอยู่มาตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่มาซื้ออะ
อืม ค่ะเราอยู่แต่เขาไม่ได้อยู่
อือฮึ ไม่ได้อยู่ไม่เคยเข้าไปเลยตั้งแต
อืมอื่ม
พ่อแม่เขาเลิกกันเนี่ยเราก็ไม่เคยติดต่อกันอีกเลย
ค่ะ
แล้วพอเขารู้ข่าวว่าพ่อเขาเสียชีวิตเขาก็มาเอารถเอาอะไรที่มันแบบเอาไปได้ก็เราก็ไม่ได้ว่าแต่ที่เนี่ยเขาจะมาขอทั้งหมดเราก็เลยไม่บอกว่างั้นให้ครึ่งหนึ่ง
อืมอืม
แต่ว่าเขาขอแบบมีกรรมสิทธิ์ร่วมแล้วตอนแรกเราตอนนั้นบอกโอเคถ้าขายก็แบ่งกันไปเลยจบแต่ทีนี้เราก็ไม่ขายเราก็เลยเอ้ยมันมีสองแปลงเราก็เลยยกแปลงที่สองให้ดีกว่าซึ่งมันไม่ได้มีไม่มีบ้านแต่มีผลไม้หมดแล้วเรียบร้อยเนี่ยแต่ว่า
อืมค่ะ อืม
ที่
เขาไม่อยากได้เขาอยาก
ครับที่ดิ
ค่ะ
ได้ที่ที่มันติดถนนมากกว่าค่ะ
นมีเอกสารสิทธิ์อะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
เป็นที่ป่าไม้หมาย
อ๋อ
ใช่ค่ะมีป่าไม้มารังวัดไว้เฉยๆอะค่ะว่าใครเป็น
ถึง
ค่ะ
คนทำกินเท่านั้นเอง
อืมอืมแต่เป็นชื่อเราหรือเปล่าคะ
ชื่อตอนซื้อเนี่ยเป็นแฟนค่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเป็นเจ้าบ้านคนเดียวที่อยู่ในบ้าน
ได้จริงถ้าอยู่ในเขตป่าไม้เนี่ยคงจะไปอ้างกรรมสิทธิ์ว่าเป็นของใครไม่ได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
การที่เราไปครอบครองอยู่เขาคงจะรับรู้รับทราบเท่านั้นเองว่าเราครอบครองที่แปลงนี้อยู่นะครับ
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น ใครก็อ้างความเป็นเจ้าของคือการครอบครองคนนั้นก็จะได้สิทธิ์มากกว่า
ค่ะ
อันนี้ตัว
ค่ะ
พ่อเด็กที่ เขาซื้อเนี่ยก็ตั้งแต่ซื้อมาเขาก็ไม่ได้เคยมาอยู่ใช่ไหมฮะ
ไม่เคยค่ะก็คือหลังจากหย่ากันไปก่อนมาแต่งงานเนี่ยเขาหย่ากันไปประมาณ10 ปีแล้วหลังจากนั้น10 ปีก็เพิ่งมาแต่งงานกับหน่องอะค่ะแต่ไม่ได้จดทะเบียนกัน
ครับ ครับ แต่
ค่ะ
คือเท่ากับว่ามาซื้อกันไว้สองคนเนี่ยซื้อด้วยกัน
ว่าที่ทั้งสอง ที่ทั้งสองแปลงนี่คุณหน่องเป็นคนอยู่
9 ปี อยู่ค่ะอยู่ทั้งสองแปลงเลยก็คือซื้อด้วยกันทั้งสองแปลงแต่ซื้อกันคนละรอบเท่านั้น
ครับ ครับ
อื
อืม
เอง
มๆนะคะ
อืม จริงก็อ้าง ถ้าจะอ้างว่าใครเป็นเจ้าของอย่างไรเนี่ยอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าก็คงอ้างไม่ได้เพียงแต่ว่าคนที่ครอบครองอยู่เท่านั้นนะที่มีสิทธิ์ครอบครอง
อืม
ก็คือเขาไปที่ศาลเขาบอกว่าเขาไปยื่นที่ศาลแล้วเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนที่1หรือที่2เนี่ยค่ะพอดีหน่องกลับบ้านเขาบอกว่าเขาไปยื่นที่ศาล
วันนี้ ครับ ไปยื่นอะไรที่ศาล
คำร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกแต่เพียงผู้เดียว
อืมอืมอืม
ซึ่งตั้งแต่5 ปีตั้งแต่ปี47เนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเราก็ไม่เคยได้รับหมายศาลไง
ครับ
ก็เลยคิดว่า เขาบอกว่าศาลตัดสินไปแล้วว่าให้เขาเป็นผู้จัดการมรดกแต่เพียงผู้เดียว
คือเป็นผู้จัดการมรดกก็เป็นผู้จัดการมรดกผู้จัดการมรดกมีสิทธิ์จัดการทรัพย์สินของผู้ตายเท่านั้นนะครับ
อืมๆ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่เขาก็อ้างไงคะว่าที่นี่เป็นของพ่อเขาคนเดียว
ก็ที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ป่าไม้ถ้าเป็นเขตป่าเนี่ยใครก็อ้างความเป็นเจ้าของไม่ได้
อืม ค่ะ
เพราะนั้นเขาจะมาจัดการไปโอนไปขับไล่ไปอะไรนี่คงไม่ได้คือเขาจะมาขับไล่คุณหน่องคุณหน่องสามารถต่อสู้ได้ว่าเราเป็นคนครอบครองทำกินอยู่
อือฮึ ค่ะเพราะตอนนี้คือแบบ ค่ะเพราะว่าทะเบียนบ้านชื่อน้ำไฟอะไรก็เป็นชื่อหน่องหมดเลย
ใช่ครับครับ
เพราะหน่องก็เป็นเจ้าแต่เพียงผู้เดียวในตั้งแต่ปี
อืมค่ะ
ครับ
44มาแล้วอะ
ครับตรงนี้ผมว่าเขาอ้างสิทธิ์ที่จะเข้ามาจัดการว่าอ้างว่าเป็นมรดกของพ่อนี่คงไม่ได้
อืมๆ ค่ะ
แต่ตอนนี้คือเขาอ้างเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาขายแล้วก็เขาจะขายมากที่สุดเพราะว่าตรงที่ที่บ้านที่มีบ้านอยู่ที่หน่องอยู่เนี่ย
อืม อืม
อืมๆๆ
ก็คือมันเป็นบ้านที่ถนนดำมันกำลังตัดผ่านพอดี
อืม
ค่ะ
เลย
ครับ
แล้วแบบนี้อืม
เขาก็เลยยิ่งอยากได้แต่ว่าหน่องไม่ได้อยู่ทุกวันนะคะเพราะว่ามาทำงานที่กรุงเทพแล้ว
คือวันนี้
ค่ะ
เดือนหนึ่งก็จะกลับไปหนึ่ง
แล้วมีใครอยู่ตอนที่เราไม่อยู่
ไม่มีค่ะไม่ให้ใครอยู่
ไม่มีเลย
ไม่อยากเสี่ยงเพราะว่าให้คนอยู่แล้วเคยมีมาอยู่แล้วเขาจะเอาเองเหมือนกัน
อ่า อ่า
อ๋อแต่ว่าสร้างบ้านไว้
ก็เลยตัดปัญหาแต่ว่าไปทุกเดือนค่ะสิ้นเดือนก็จะไป
อืมๆ ค่ะ
คือตอนนี้เราคงล็อกประตูไว้นะครับแล้วก็
ล็อกหมดเลยค่ะล็อกไปหมดทุกอย่างแล้วไปก็ตอนนี้ไปซ่อมแซมบ้านก็จะไปถี่หน่อยเดือนหนึ่งก็ช่วงนี้ก็ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย
ครับ
อืมๆ
ตอนนี้จะไป อาทิตย์ทุกอาทิตย์เลย
ค่ะ
ครับคือถ้าใครเข้ามาตอนนี้
ไปซ่อมแซมบ้านทำบ้านเพิ่มเติม
ใครเข้ามาตอนนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งความฐานบุกรุกได้ถ้าเขาจะฟ้องขับไล่เราก็คงต้องต่อสู้คดีครับว่า
อืม ค่ะ
เราเป็นคนครอบครองตรงนี้มาตลอด
ก็ตอนนี้แบบอยากได้คำแนะนำว่าเราจะต้องทำตัวยังไงเพราะว่า
อืมๆ
ผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ฝ่ายเขาอะค่ะผู้ใหญ่บ้านตอนนี้กลับมาเป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่ก็
อืม
ค่ะ
เป็นนายหน้าแล้วก็พยายามทำทุกทางเพื่อให้เราออกก็คือขายที่ที่เราอยู่ตอนนี้
อืม ครับ
อืม
เราก็เลยเครียดว่าเขารวมหัวกันแล้วเอาที่ตรงที่มีบ้านที่เราเป็นเจ้าบ้าน
เอาอย่างเงี้ย ตัว ครับ ครับ
อืมๆ
ขายให้คนอื่นนะคะ
ค่ะ
ตัวคุณหน่องเองที่อยู่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดจันทบุรีค่ะ
อยู่จันทบุรี
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็ ไปปรึกษาทนายความที่อยู่จันทบุรีนะครับ
ค่ะ
เขาจะได้ไปดูที่ ที่เราครอบครองอยู่ทำกินอยู่ไปตรวจสอบเอกสารสิทธิ์มันจะชัดเจนมากขึ้นว่าตรงนี้เป็นของใครอย่างไรและถ้าเขาอ้างว่าเป็นของพ่อเขามันเกี่ยวข้องอะไรกับการยื่นคำร้องตั้งผู้จัดการมรดกที่ศาลอ้างว่าศาลมีคำสั่งเนี่ยศาลสั่งว่าอย่างไรนะครับ
อืม
ค่ะ
อาจจะต้องไปตรวจดูสำนวนที่ศาลทั้งหมดแต่ปกติเนี่ย
อ๋อ
การที่ไปยื่นบอกว่าพ่อตายแล้วตัวเองขอผู้จัดการมรดกศาลก็ตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกได้แต่จะจัดการได้เฉพาะทรัพย์สินของผู้ตาย
อืม
จะไปจัดการล้ำเส้นทรัพย์สินของคนอื่นเนี่ยคงทำไม่ได้เพราะฉะนั้นการ
ค่ะ
แต่
จะมาพิสูจน์ว่าอันนี้เป็นของพ่อเขาก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าพ่อเขามีส่วนเข้ามาครอบครองทำกินอยู่ นะครับ
อืม
ถ้าไม่เนี่ย
คือเขาก็อ้างตรงนั้นอะค่ะ
เรามีสิทธิ์มากกว่าคืออ้างก็อ้างได้
บอกเขาก็ทำกินอยู่อะไรเงี้ย
อ้างก็อ้างได้แต่ว่าการพิสูจน์เนี่ยก็ต้องว่ากัน
ค่ะ
อือฮึแต่ว่าแต่ว่าคือยึดถือณปัจจุบันว่าใครทำกินอยู่ก็คือ
นะครับ
อืม
เราอยู่ตั้งแต่นั้นมาเลยเงี้
ค่ะ
ครับครับครับการครอบครองคือเอาเป็นว่าในแง่ของข้อกฎหมายเนี่ยตัวคุณหน่อง
ยเราก็เป็นคนทำกินสวนก็ยังทำอยู่
ค่ะ
ได้เปรียบอยู่
อืมเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
เราอยู่ตรงนั้นอืม
แต่ว่า ถ้าเขาอ้างว่าเป็นของพ่อเขาเงี้ยเราจะไปแย้งแบบยังไงเขาอะไรเขาก็อ้างอย่างเดียวว่าเป็นเงินพ่อเขามาซื้อคนเดียวซื้อคนเดียว
ค่ะ
อืมอืม
ทั้งพี่ทั้งน้องทางฝ่าย
แต่
อืม
แฟนเขาก็อ้างว่าเป็นของ
มันไม่มีเอกสาร
อืม
พี่ชายเขาคนเดียว
เออๆ แต่มันไม่มีเอกสารอะไรเลยใช่ไหมคะ
คือตอนที่เขามาอยู่
สัญญาซื้อขาย แบบก็คือทำซื้อขายเฉยๆว่าเราซื้อมาจากใครเท่านั้นเองซึ่งใครทำขึ้นมาก็ได้
อืม
มีสัญญาไหมครับ
สัญญามีอยู่กับหน่องค่ะซึ่งเป็นลายเซ็นแฟนได้เป็นตัวจริงที่หน่องเป็นคนถ่ายรูปเก็บเอาไว้แต่ไม่มีรูปหน่องนะมีรูปแฟนแล้วก็รูปเจ้าของที่ที่ขายเอาไว้อะไร
ครับ อ่า ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับ
อะค่ะ
อืม
แต่ว่าเขาก็มีสัญญาของเขาขึ้นมาเหมือนกันก็ไปเอาคนที่ขายที่ให้หน่องกับแฟนตั้งแต่ตอนนู้นน่ะ
ก็เก็บเป็นหลักฐานไว้ อืม อืม อืม
ค่ะ
ก็ไปเซ็นให้เขาเหมือนกันเขาจ่ายค่าเซ็นไป
ตอนที่ผู้ตายมาอยู่กับเรานี่เขาเลิกกับ
เลิกแล้วค่ะเลิกมา10 ปีแล้วมั้งคะ
เขาเลิก กับแม่เด็กเดิมไปแล้วเพราะฉะนั้นการที่มาอยู่กับเรา
ค่ะหย่า กันมา10 ปีแล้วค่ะ
การที่เขาซื้อแล้วมาอยู่ร่วมกับเราเนี่ยเป็นทรัพย์ที่เรากับเขา
อืม
อยู่ร่วมกัน การอ้างสิทธิ์มากที่สุดนะครับถ้าอ้างความเป็นหุ้นส่วนมากที่สุดก็คือครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นั่นแหละหน่องก็ถึงแบ่งให้ครึ่งหนึ่งเลย
ครับ
ก็คือแปลงที่สองที่ซื้อ
อืม
แต่ครึ่ง
ต่อกันจากแปลงแรกอ่ะ
ถ้า
แล้ว
ค่ะ
ตกลงกัน
เพราะเขาไม่อยู่อ่ะแต่เขาก็ไม่เอา
ครับถ้าตกลงกันครึ่งหนึ่งได้แล้วเนี่ย เขาไม่พอใจ
อืม
ใช
เกี่ยงสัด่ส่วน แบ่งกันไม่ได้อันเนี้ยสุดท้ายอาจจะต้องถ้าจำเป็นต้องบังคับนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะต้องแปลงที่ดินเนี่ยออกเป็นเงิน
ค่ะ
อืม
ก็แปลว่าต้องไปขายแล้วเอาเงินมาแบ่งกันถึงจะแบ่งได้ตอนนี้ที่ดินเนี่ยเมื่อเกี่ยงกันบอกคนนู้นจะเอาแปลงนี้คนนี้จะเอาแปลงโน้นมันแบ่งไม่ได้อันนี้จะจบไม่ลง
ค่ะ อืม
นะครับยังไง
ค่ะ
เอาเอกสารเท่าที่มีอยู่เนี่ยไปคุยกับทนายความที่จังหวัดจันทบุรี
อืม
ทนายความไปมาแล้วตั้งแต่
ครับ
ค่ะ
ตอนเกิดเรื่องนะคะไปทนายอาสา
ครับ ครับ
อืมๆแล้วเขาว่าไงคะ
เขา ไม่ให้คำปรึกษาอะไรเลยเขาให้เบอร์ให้นามบัตรมาคุยนอกรอบแล้วโทรมาบอกขอค่าใช้จ่าย50,000
อื
เอา
จำได้แล้วนามบัตรก็เก็บ
มค่ะ
งี้ดีกว่า
ไว้ด้วยซึ่งมันเสียความรู้สึกมากอ่ะ
เอางี้ดีกว่านะครับไปพบกับประธานทนายความจังหวัดดีกว่านะครับ
อืม
ต้องไปที่ศาลจังหวัดไหมคะหรือว่าไป
ไปที่ศาลก็ได้ไปถามว่าประธานทนายความจังหวัด ของสภาทนายความเนี่ยชื่ออะไรอยู่ที่ไหนแล้วก็ไปคุย
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะ
กับเขา
ค่ะ
อืมนะคะ
นะครับ
ค่ะได้ค่ะ
นะคะลองดูนะคะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะเพราะส่วนใหญ่คือที่ถ้าไม่มีเอกสารสิทธิ์มันอยู่ที่เรื่องของคนครอบครอง
คือปกติเนี่ยถ้าเป็นที่ป่าไม้หรือเขตป่าสงวนเนี่ยใครก็เข้าไปอ้างกรรมสิทธิ์อ้างอะไรไม่ได้การซื้อขายกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องระหว่างการครอบครองแต่ละคนแต่ถ้าทางราชการสมมติป่าไม้จะมาไล่ออกนี่ต้องออกหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม อืม อืมเพราะว่าเป็นที่ของเขา
ครับตอนนี้ก็คือสำรวจแล้วก็ยังไม่ดำเนินการอะไร
อืม
ก็แสดงว่ายอมให้ครอบครองไปก่อน แต่จะไปอ้างสิทธิ์อะไรต่างๆไม่ได้ตอนนี้สองคนกลับมาแย่งกันนะครับสองคนมาแย่งกันก็อยู่ที่ว่าคุณหน่องนี่ยอมรับไหมว่า
ค่ะ อืม
เป็นของพ่อเด็กด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อถือว่าสองคนเนี่ยมาอยู่กินกันแล้ว
ค่ะ อืมอืม
ซื้อที่แปลงนี้ขึ้นมาก็อาจจะมีส่วนคนละครึ่ง
ค่ะ
วันนี้เด็กก็กำลังอ้างว่าเงินนี่เป็นของพ่อฝ่ายเดียว
อืม ค่ะ
ก็ต้องดูว่าต้องพิสูจน์กันว่าเงินนี้เป็นของใครแต่ว่าเมื่อเลิกกับแม่เด็กแล้วเอามาซื้อเนี่ยโดยข้อสันนิษฐานน่าจะแปลว่ามีคนละครึ่งก่อน
อืม ค่ะ อืมนะคะก็ลองดูแล้วกันนะคะตอนนี้มีสายจากทางบ้านมาแล้วค่ะคุณวิสิตนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับคือมีคนเอามอเตอร์ไซค์มาจำนำผมไว้นี่เขาไม่ยอมถ่าย
ค่ะ
ครับ
ผมอยากให้เขาถ่ายกลับไปครับ
ถ่ายคือเอามาจำนำไว้แล้วไม่ยอมมาถ่ายเลยของก็ยังอยู่กับเรา
ใช่ใช่
เราทำอะไรได้บ้างใช่ไหมคะ
มีสัญญาไหมครับ
มีสัญญาจำนำไว้ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ถ้าเผื่อเขาไม่มาถ่าย ก็ไปปรึกษาทนายนะครับเข้าขั้นตอนของการที่ไปบอกกล่าวบังคับจำนำแล้วเอามอเตอร์ไซค์นี่ไปขายเอาเงินมาใช้หนี้
ครับ
หรือถ้าไม่ทำอย่างนั้น
มันไม่ได้ครับมอเตอร์ไซค์เขาเป็นมอเตอร์ไซค์ chopper แบบมันไม่มีทะเบียนครับ
ถ้าไม่มีทะเบียนมันก็ขายยาก
ค่ะ
ความเสี่ยงก็อยู่ที่ว่าเราไปรับจำนำมาเนี่ยตอนนั้นเราก็เห็นแล้วว่าเขาไม่มีทะเบียนเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ มีแต่เขาบอกว่าเขาจะถ่ายนะครับเขาเป็นตำรวจด้วยเนี่ย
ก็
<laughs> ค่ะอืม
เอาเงี้ยถ้างั้นไปหาทนายนะครับ
ค่ะ
ออกโนติสไป
ไปหาทนาย
นะครับแล้วถ้าไม่มาจ่ายก็ฟ้องเลย
ค่ะ อืม
ฟ้องได้ไหมครับ
ได้ครับได้ก็สัญญาจำนำที่คุณมีนั่นแหละ
ครับครับ
คือมันก็เป็นมูลหนี้